เป็น 80% ที่บวชเข้ามานี่ บ่ได้กำหนดว่าสิเอาพรรษาหนึ่งบ่ได้กำหนดว่าสิอยู่ฮอดเท่าใด อยู่ได้ส่ำใดก็เอา แล้วแต่สิอยู่ได้ ในกลุ่มของอาตมาที่มาบวชนำกันอยู่กับ10กว่ารูปตอนนั้น ก็แล้วแต่สิอยู่ได้คือกัน คันเว้าแนวนี้ครูบาอาจารย์ยังมีความหวังอยู่เด้ มีความหวังว่าเขาสิพัฒนาเขาขึ้นมาให้เป็นผู้ซอยหรือว่าหลายๆพรรษาไป เพราะว่าเขาบอกว่าแล้วแต่สิอยู่ได้ เฮายังมีโอกาสสิอบรมเอาปลูกศรัทธาเขาจูงเขาให้เขาอยู่ได้มาเรื่อยๆเรื่อยๆจักหน่อยอยู่คันเขาเว้าแนวนั้น พวกอาตมาเว้าแนวนั้นครูบาอาจารย์มันก็สิสอนอีกแบบหนึ่งพัฒนามา ก็มาลอดนำกันมาหลายรูป มาฮอด7พรรษาบ้าง6พรรษาบ้าง5พรรษาบ้าง อยู่นำกันเท่าเดียวนี่ในตอนนี้เป็นเจ้าอาวาสอยู่นำกันกะ6-7รูปในยุคที่บวชนำกัน ปีต่อๆมาจะมาพระเฮาก็หลายขึ้นหลายขึ้นมีขึ้น แต่ว่าตกมาระยะหลังๆนี่ผู้ใดเขามาบวช ถามว่าสิบวชหลายปานใด ถ้าในช่วงนี้ก็คือบอกเลยแล้วว่าพรรษาหนึ่ง บ่ได้ว่าแล้วแต่สิอยู่ได้เด้ พรรษาหนึ่งคันอยู่ได้อยู่ต่ออยู่บัดคือสิบ่ได้ดอกเพราะว่าลางานมาได้ส่ำนั้น นะ กฐิน บางวัด กำหนดมื้อกฐินไว้เจ้าภาพกำหนดมื้อกฐินไว้ว่า จะเอาออกจากพรรษาไป10มื้อ15มื้อ พ่อได้นาคมาฮอดแล้วนาคบอกว่า ออกพรรษาอยู่ได้บ่เกิน5มื้อต้องสึกเพราะว่าเบิดเวลาว่าซั่นว่า เจ้าภาพต้องเลื่อนมื้อบุญกฐินใหม่กลับมาหา พระต้องเอาครูบาเอา คณะสงฆ์ในวัดเป็นใหญ่ต้องเลื่อนลงมาหา ก็เลยในระยะนี้ไปเทศไสไปไสอาตมาก็สิสอบถามเมืองทุกนาคว่า ตั้งใจสิบวชฮอดไส ก็เลยบอกว่า ได้รับคำตอบ เป็นเอกฉันท์ปานข้าเจ้านัดกันอยู่คนละอำเภออยู่คนละจังหวัด ก็คือ พรรษาหนึ่ง ออกพรรษาลางานได้ซ้ำนั่น นะ อันนี้ก็คือแสดงว่าอนาคตต่อไปนี่ผู้สิมาเป็นเจ้าอาวาส ผู้สิมาแทนพระอธิการองค์ที่มรณภาพไปบัง องค์ที่ เกษียณอายุไปบังเนี่ย โอ้น่าเป็นห่วงอยู่เด้ นะ จังว่าก็เลย ถ้าเป็นนอกรายการนอกพรรษา ประเทศเป็นคำตอบที่น่าฟังไปกว่านั้นอีกได้อบัดนี้ สิบวช หลายปานใดบวชจักมื้อ บวชเข้าพรรษาอยู่บ่ คือสิบ่ได้เข้าพรรษาดอก15มื้อว่าซั่นน่ะ นักไปเรื่อย แต่ว่าก็อันนี้ก็บ่ว่าเลยตีลวดกวดเพียงให้เบิดก็ยังพอมีอยู่ดอก ผู้ที่จะตั้งใจมา เอาสิอยู่ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งบัดนี้ ผู้ที่จะ เอาแค่อยู่ได้แล้วแต่สิอยู่ได้ส่วนมากบัดนี้ นั่นคือ ทีมนาค หลวงตา ให้เว้าได้เลยว่าคู่มื้อนี่แต่ละวัดแต่ละวัดวัดบ่ห่าง วัดบ่ห่างวัดบ่อ้างว้างมีพระเฝ้าศาลามีพระทำวัดเฝ้าวัดเฝ้าขอวัด มีพระสงฆ์องค์เจ้าบิณฑบาต ได้ยินเสียงฆ้องเคาะระฆัง ให้ว่าแม่น 80% อีก มาจากพระหลวงตา ยกเว้นวัดใหญ่ๆหรือว่าที่มีครูบาอาจารย์ เป็นพระครูเป็นพ่อทานที่เป็นอยู่มาแล้ว ส่วนมากหลายๆวัด อยู่ได้บ่อ้างว่างบ่ห่าง อาศัยหลวงตา อาจจะเปลี่ยนกันบ้างผู้ละ5 พรรษา10 พรรษาต่ออายุต่ออายุกันมาเรื่อย เอาไปเอามานี่ต่อไปนี่เจ้าอาวาสเฝ้าวัดเท่านี่อาจจะอาศัยประเภทเดียวกันคือจังกันกับอายุอบต.พวก สมาชิกอบต.คือเขามาทำงานผู้ละ4 ปี กะพัดเปลี่ยนกันไปเรื่อย4 ปีพัดเปลี่ยนกันไปเรื่อย พระเฮาก็สิมีดีแน่5 พรรษา6 พรรษา10 พรรษา แล้วก็เปลี่ยนกัน ก็เลยสรุปแล้วว่าอาศัย คุณลุงคุณตาทั้งหลายที่เกษียณอายุแล้ว มา บวช ยกตัวอย่างคือจังพระอธิการคูณเฮาเนี่ย เพิ่นก็อายุได้เกือบพอ70อายุได้เกือบพอ70เพิ่นจังได้ลาครอบครัว ถิ่มภาระทั้งบ้านมาบวชเป็นพระหลวงตา พ่อบวชเข้ามาแล้ว ถ้าสุขภาพเพิ่นยังแข็งแรงหรือว่าถ้ายัง บ่มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน อายุ ยังถือว่าเพิ่นสิได้ซอยค้ำว่าซอยค้ำวัดซอยบริหารสนองงานคณะสงฆ์ ไปได้อีกไกลเติบอยู่เด้ เพราะว่าตอนนี้เขาก็78 เนี่ยพระหลวงตา หลายๆวัด แม้แต่วัดของอาตมาเนี่ยวัดถ้ำผาใหญ่เนี่ยครูบาพระหลายๆอยู่ แต่ว่าเป็นหลักอยู่หั่นคืออาศัยพระหลวงตาคือกัน อาศัยหลวงตา เพราะว่าหลวงตาเนี่ยจะเป็นพระถ้าเพิ่นอยู่ได้ปฏิบัติได้ คือเป็นผู้ใหญ่เป็นผ่านโลกผ่านหนาวมาหลายหูจักหยังเป็นหยังแล้ว ก็คือบ่ได้อบรมยากบ่ได้บอกยากอีหยังหลาย อาจจะมีความงามความพร้อมความเคร่งก็ไปตาม กำลังความสามารถของพระหลวงตาหั่นน่ะ แต่ว่าถือว่า เป็นวัยที่มีค่า สำหรับในคณะสงฆ์หลวงปู่หลวงตาเฮา ในมื้อนี้เฮามาส่ง เมื่อว่าเพิ่นมาทำประโยชน์ได้เป็นเจ้าอาวาส อายุพรรษาการ9 พรรษาสำหรับพระผู้เฒ่านี่ ถือว่าเป็นคุณค่าของชีวิตเพิ่นเกิดมา8 70 80เกือบ80 ปีนี่ ใน บั้นปลายสุดท้ายชีวิต ได้มา ทำงานการศาสนาและได้มาบำเพ็ญ ให้ประโยชน์ให้กุศลแก่ตนเอง ถึงว่า9 ปี หาได้ยาก ถือว่าเป็นคุณค่าถือว่าเป็นการทำหน้าที่ดีที่สุดของ พระอธิการคูณหรือว่าหลวงตาคูณ ทางโลกก็ได้สร้างครอบครัวหรือว่าได้ทำหน้าที่มาโดยสมบูรณ์ คิดว่าออกบวชในวัยนี้บ่ได้ทิ่มลูกบ่ได้ทิ่ม ภรรยา ถือว่าเป็นวัยที่ เกษียณอายุแล้ว เกษียณราชการแล้ว ว่าง เวียกว่างงานแล้ว แต่ว่ายังมาทำประโยชน์มาบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ในพระพุทธศาสนา ได้มาบวชได้มาเป็นเจ้าอาวาส ได้มาเป็นพระอธิการ สันมัวเฮาผู้อยู่เบื้องหลังญาติธรรมทั้งหลาย ในมื้อนี้ เฮามีโอกาสได้มา ส่ง ดวงจิตวิญญาณ มาฌาปนกิจสรีระสังขารของหลวงปู่ ร่วมกันพี่น้องชาวพุทธเฮาทั้งหลายบ้านไกลบ้านไกล ทางไกลในสื่อคณะทำงานของหมู่สงฆ์เฮา ก็มี มาพระอาจารย์พระครูอุดมวรานุวัตร ได้นำเอาคณะศรัทธาญาติโยมเฮา เอิ้นเอากันมา ก็ถือว่าเฮาเป็นกำลังเป็นทหาร อารักขา พระศาสนา ก็ซอยกัน ทีมงานสภาพุทธบริษัทหรือว่าญาติธรรมเฮาทั้งหลาย เฮามีกำลังเฮาก็ไปม่วนมื้อนี้ก็ถือว่าเฮาเป็นตัวแทนของ พี่น้องชาวพุทธ คนเก่งมีอยู่หลาย คนมีความสามารถมีศรัทธามีอยู่หลาย ชาวพุทธคนเฮาเพราะว่าหยัง ทุกคนที่เกิดขึ้นมานั้นมีดีคู่คน ถ้าบ่มีดีบ่ได้มาเกิดเป็นคน ทุกคนที่เกิดมาเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์นั้นได้ทำคุณงามความดีมาหลาย ถ้าบ่มีคุณงามความดีบ่ได้สร้างบารมีมาหลายบ่ได้มาเป็นคนที่สมบูรณ์บ่ได้มาเกิดในยุคนี้ ยุคที่เป็นปฏิรูปประเทศสวาโสเป็นประเทศที่สมควรเกิด ดินดีอากาศดีน้ำดี สังคมดีคำสอนนักปราชญ์บัณฑิตมีวัดว่าศาสนาดี เฮากับสุขภาพดีร่างกายสังขาร เนี่ยทุกคนที่เฮาเกิดมาในยุคนี้ถือว่าเป็นคนที่มีบารมี เพียงแต่ว่าผู้ใด สิมีโอกาสได้เอา ความพร้อมความงามของเฮานี่มาสร้างประโยชน์ต่อ ผู้ใดจะได้เอาบุญเจ้าของมาทำบุญต่อเท่านั้นเองแล้วแต่ผู้ใดสิพ้อ แล้วแต่ผู้ใดสิฝักใฝ่สรรหาแต่ที่จริงแล้วซัมโมญาติธรรมเฮาที่มานั่งนำกันอยู่นี่บารมีซัมโมเฮาความสามารถซัมโมเฮา ปัญญาซัมโมเฮาศรัทธาซัมโมเฮาเนี่ยยังมีอีกหลาย แต่ว่า ยังเอากันบ่ทันได้เบิดนำหากันบ่ทันได้พ้อก็มี นี่จะมามัวเฮาพากันมาทำงานในการเผยแผ่หรือว่าพากันมาปฏิบัติ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นการ สร้างประโยชน์ในปัจจุบัน และก็สร้าง ประโยชน์ ในอนาคตไปนำ เฮามาปลูกมาฝังชาวพุทธเฮามา ทำนี่มื้อนี้เฮามาส่งดวงจิตวิญญาณมาทำให้สมฐานะสมกับ ภิกษุรูปหนึ่งถึงสิเป็นพระหลวงตา แต่ก็ได้มาต่ออายุ วัด บ้านเฮาเนี่ย บ่ให้ขาดพระบ่ให้ขาดผู้ปกครอง บ่ให้ขาดเจ้าอาวาส พี่น้องญาติโยมลูกหลานญาติธรรมทั้งหลายก็ได้เพิ่งผ้าใบบุญ ถึงว่าจะเป็นระยะเวลาที่ บ่ยาวนานคือจังพอทาน หลวงพ่อ พระครูทั้งหลาย แต่ก็ถือว่าในช่วงระยะเวลาที่เพิ่นมาทำหน้าที่ในตรงจุดนี้ เฮาก็ได้มีความพร้อมความสมบูรณ์ขึ้นมาตรงบ้านของเฮา ในมื้อนี้เพิ่นได้ล่วงลับดับสังขาร จากวัด จากลูกจากหลานจากพี่จากน้องไปแล้ว หน้าที่ของหมู่เฮา ก็คือมาบำเพ็ญคุณงามความดีเพื่อว่ายกขึ้นมาเป็นเครื่องสักการะบูชา พระพุทธเจ้าสรรเสริญในการปฏิบัติบูชา เฮาสิเอาอีหยังมาบูชา เอาดอกไม้ ดอกไม้จันทน์ผู้ละดอกก็ยังบ่ขึ้นซ้ำกันกับพวกเฮาได้มา ปฏิบัติในศาสนากิจมาฟังเทศน์ฟังธรรม มาสวดมนต์มาทำหน้าที่พากันใส่สุดขาวหรือว่า เฮามาแสดงออกถึงเป็นพุทธมามกะ ได้มาปฏิบัติเนี่ย มาคิดเบิ่งแล้วคนเฮาพี่น้อง สุดท้ายบั้นปลายชีวิตจะมีผู้ทรงศีลมานั่งอ้อมหลายๆมีครูบาอาจารย์มา ให้บุญ ให้ความสำคัญกับชีวิตของบุคคลหนึ่งที่เบิดลมหายใจไปนี่มันบ่แม่นว่าสิมีได้ง่ายๆเด้การท่องในวัฏสงสารนี่ ยิ่งถ้าไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานแห่งโอ้ตายแล้วถิ่มไป แน่ได้เป็นประโยชน์เป็นอาหารเป็นปุ๋ยเป็นหยังหรือว่าเป็นอาหารของสัตว์อื่นก็ว่ากันไป การที่จะได้มาเกิดเป็นมนุษย์แล้วก็ได้มา ได้ตั้งบำเพ็ญกุศลให้เกิดความงามความศักดิ์สิทธิ์แนวนี้ มันต้องเป็นยุคของผู้ที่มีบุญมีบารมีเท่านั้น เพราะฉะนั้นทุกคนที่เกิดมาในยุคนี้ในสมัยนี้ ตายในสมัยนี้ถือว่าเป็นคนบุญ เฮาได้ทำบุญมาแต่ปางก่อนได้เอาบุญมาต่อบุญ นี่แหละจังว่าผู้ใดจะได้เอาบุญมาต่อบุญผู้ใดได้มาสั่งต่อผู้ใดจะได้มาบำเพ็ญ จะเป็นเรื่องเป็นหน้าที่ของ บุคคลนั้นศรัทธาเฮาจะสอดส่องมองหามีธรรมวิจยะ สอดส่องมองในธรรมเบิ่งเพิ่นไปไสไปอีหยังที่จังในนี้ในมื้อนี้พี่น้องเฮา พอมาแนวนี้บ่ได้เป็น บ่ได้คือหลายคน บ่ได้มีการเชิญบ่ได้มีบ่ได้ว่าบ่ไปบ่ได้แล้วมันจำเป็นพี่น้อง เป็นลูกเป็นหลานเพิ่นเป็นลูกศิษย์เพิ่น ก็บ่แม่นในมื้อนี้หลายคนมาเนื่องจากว่าเป็นญาติธรรมมาแนะนำว่าอาศัยบารมีครูบาอาจารย์อาศัย อาจารย์พระครู ทางศรีอุดมวงศ์เป็นสะพานบุญ เป็นผู้ปากเป็นผู้เว้า เป็นผู้เอิ้น ว่าเคยมีบุญมีคุณเคยเป็นญาติธรรมเคยไปมาหาสู่ เนี่ย อีกอันหนึ่งพี่น้องญาติโยมเฮา นี่อยากชี้ไว้เห็นในตรงจุดนี้หมู่หนึ่งว่า บางเทื่อโบราณพนาบ่ออกจากบ้านบ่หูหอมทางเที่ยว บ่เรียนวิชาบ่ให้มีความรู้ บางเทื่อบางที่คนเฮา เวลาเอาบุญไปต่อบุญนี่บ่อยากไปเด้ เห็นหมู่ไปก็อิจฉาหมู่เจ้าของไปบ่ได้ก็ไปเว้าให้หมู่ เจ้าของไปบ่ได้ก็ไปเว้าให้เขาจังซั่นนะ แต่ว่าอานิสงส์ของการไปมื้อนี้เฮาก็เห็นแล้วว่าในส่วนหนึ่งนี่ ญาติธรรมที่จะมาเนี่ยจากฝากวังสะพุงทั้งปุ่นก็มี คือจังอาตมาสิอาตมาก็บ่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัว กับหลวงตาคุณ ญาติโยมหลายคนที่พากันกำลังหลั่งไหลกันเข้ามานี่ ที่มานำอาจารย์พระครูนี่ หลายคนบ่ฮู้บ่เคย บ่มีพี่น้องอยู่ในบ้านเนี่ย แต่เป็นหยังขึ้นมาเพราะว่ามีพี่น้องทั้งนี้ เอาบุญไปต่อบุญ ไปหา ญาติธรรมทั้งพุ่น ไปกราบอาจารย์เพิ่นไปทำบุญนำอาจารย์เพิ่น เคยไปเคยมาไปมาหาสู่ เมื่อว่ามีหยังบุญมันก็ต่อบุญกันมานี่คือจังซี่ เนี่ย มีญาติธรรม ทางบ้านเฮาไปญาติธรรมพุ่นก็มาหา เนี่ย พอดีใจอยู่เด้ อาตมาคิดว่าสิบ่มีเด้พี่น้องผู้อยู่กับบ้านเนี่ยว่า โอ้ยเพิ่นพากันมาหลายซะเนาะอาจารย์พระครูเอิ้นญาติโยมมาหลายซะเนาะ เพิ่นพากันมาหลายมาเตรียมวัดเฮาซะเนาะแหนนวัดเฮาซะเนาะ บ่มีเด้ผู้สิคิดแนวเนี่ย มีแต่ดีใจได้คันเห็นเขามาน่ะ เห็นพี่น้องมาเห็นญาติธรรมมาเห็นครูบาอาจารย์มาดีใจได้ผัดอบอุ่นผัดดีใจผัดปลื้มใจอยู่เด้ แต่ว่าบัดสิไปต่อเอาโมบัดสิไปเอาญาติธรรมบัดผู้อื่นสิไปนี่ บางคู่บางคนเจ้าของไปบ่ได้เจ้าของบ่ขึ้นจากไปแล้วยังว่าให้หมู่อีกก็มีเด้ เนี่ย นี่จังว่าคนเฮาเนี่ยโอ้ยบางแต่นี่การสร้างบารมีนี่สร้างยากแต่ว่าอยากได้อยู่บารมี ขึ้นเสื้อบารมีไผก็อยากมีแต่ว่าบัดผ้าสร้างสร้างยากยาก ผ้าเฮ็ดเฮ็ดยากยากผ้าไปไปยากยาก นอกจากไปยากแล้วเว้ายากอีกต่างหาก เนี่ยบ่ธรรมดาเด้คนเฮานี่ก็ดี ย่ามไปหาเพิ่น มีบ่ไม่ออกปันหมู่เจ้าไป ไปบัดตายเอาไปเผาศรีอุดมวงศ์พุ่นเด้อเขาบ่ว่าบ่ เออ คันตายแล้วหามไปเผาอยู่ศรีอุดมวงศ์พุ่นเด้อ เห็นไหมงานเนี่ย เขาก็ว่าอยู่เด้อพี่น้องพุ่นหามไปเผาผาใหญ่พุ่นเด้อเขาสิว่าอยู่เด้อนะ นอกจากว่าไปแล้วยังจักเพิ่นเป็นจังไดเดี๋ยวเพิ่นก็ไป อิจฉาหมู่อีกต่างหาก จังว่าหลายคนเฮาเนี่ยเวลาไปหาหมู่บ่อยากไปว่าถ้าเวลาอยากให้หมู่มาหาอยากของผัดอยากได้อยากได้ อาตมาเชื่อเลยวัดในประเทศไทยเฮาเนี่ยทุกหมู่บ้านเนี่ย บ่มีดอกว่าเจ้าอาวาสวัดใดทำบุญอย่าปากไปปากมาเด้อบ้านนั้นสิได้ยิน เขาสิมาเอาบุญวัดเฮา อย่าเว้า ผู้ใหญ่บ้านเปิดหัวกระจายข่าวขึ้นไปบอกเราเลยแล้วสิเว้าเรื่องบุญวัดเฮาได้นั่นเพื่อนบ้านอื่นสิได้ยินเขาสิมา บ่มีไปนอนยังไงเนาะ มีแต่ไปให้จังได๋เด้พี่น้องสิฮู้ไปบอกว่าครูประกาศให้แม่หยังละบุญบ้านเฮา ไปบอกคนประกาศแม่หยังพัดอยากให้เขามาอยู่เด้ บัดที่เจ้าของสิไปหาเขาล่ะปานดึง อย่างไร ปานดึงขาเต่า โอ้ยพออยากว่าเต่าบ่ไปเอาไฟจุดก้นพออยากว่าวันนี้เนาะ น่ะนี่ล่ะจะมาเอาพี่น้องเฮาผู้เป็นกรรมการวัดผู้เป็นโยมเฮ็ดนำครูบาอาจารย์ ผู้เฮาเป็นจิตอาสาต้องมีความอดทนสูงต้องมีความเสียสละ ต้องมีการควบคุมอารมณ์มีปัญญาเด้ในการซอยงานครูบาอาจารย์ซอยงานการศาสนา บางเทื่อบางที่เนี่ยโอ้ มันต้องอดทน คันคิดว่ามันถูกเฮาได้ผู้เป็นการอบรมมันถูกกันแม่นแล้วก็ต้องสู้ต้องสู้ต้องอดทน ต้องพยายามในการสอนงานครูบาอาจารย์ต้องเด็ดเดี่ยวหัวใจเฮาต้องเข้มแข็งคันซั่นเฮาก็ไปบ่รอดคือกันเด้ เฮาก็ไปบ่รอด บางเทื่อนี่มันบ่แม่นตั้งแต่ว่าเฮาสิไปหมู่เว้าให้เฮาเด้ ไปฮอดพุ่นไปพ้ออยู่พุ่นอีกก็หมู่ก็เว้าให้เฮาอยู่พุ่นอีกคือกัน โดยเฉพาะผู้ใดที่เฮามีความสามารถแน่ครูบาอาจารย์ก็จักใช้เด้ผู้ใดอาศัยได้ก็ ห่วยก็ธรรมดาแล้วเนาะ รถตกขี้ตมสิไปให้รถ คันรถห่างๆรถบ่มีแฮงสตาร์ทก็สิบ่ติดมาดึงขึ้นจักไปสิได้ไปเอามาเนาะก็หารถคันแห้งๆตัว คนผู้ใดที่คล่องแน่ผู้ใดที่เป็นงานแน่ครูบาอาจารย์ก็สิเอิ้นใช้แต่ผู้นั้น เอิ้นใช้แต่ผู้นั้น เบิ่งไปตัวใดเป็นตางานผ่านการผ่านงานได้ บางเทื่อบัดใส่ไปผู้ใส่บ่ได้ผู้เฮ็ดนำเขาบ่เป็นบัดไปอีกอารมณ์หนึ่งเลยบัดนี้ ใส่แต่ผู้เดียวนั่นละเพราะว่าได้บัดนี้ อีหยังกับเพิ่นสนะน้อยย่ายเนาะโอ้ยใจแม่นเนาะเพราะว่าเด้ ซึ่งเรานี่มันเป็นเรื่องปัญหาของมนุษย์เฮา ผู้ใด อยู่ในเมืองมนุษย์โลกมนุษย์เฮายังไปบ่ทันได้ต้องต่อสู้กับปัญหาแล้วก็ต้องแก้ปัญหาเป็นมื้อๆเดือนๆปีๆพรรษาแต่ละงานแต่ละงานไป ในมื้อนี้เฮาพากันยกทีม มาซอย ทาง พี่น้องญาติโยมเฮา ก็ถือว่าเป็นกำลังศรัทธาที่น่าเคารพเป็นน่าบูชานี่ล่ะดอกไม้ หรือว่าดอกไม้จันทน์อันใดก็ตาม บ่ได้วางให้ก็สร้างบ่คู่กันก็ตาม เพียงว่าเฮามีน้ำจิตน้ำใจมาทำบุญนำกัน เฮามีน้ำจิตน้ำใจศรัทธาแบ่งเวลา ว่าพื้นคนยากแม่นบ่มีอีหยังก็ให้นั่งอยู่เฮือนเจ้าของเบิ่งทีวีนั่งฟังวิทยุอยู่ซื่อๆมันก็มีความสุขกว่า ไปตากแดดกว่าสิไปพุ่นไปพี่ได้เด้คันคนบ่ฮู้จักจักได้บุญเนี่ย สันเฮาได้มายังมีพี่น้องเฮาอีกหลายที่โอกาส บ่ให้ใจอยากมาใจอยากซอยกันขึ้นซื่อว่าบุญขึ้นซื่อว่ามีพี่มีน้อง เพื่อนพ้องน้องพี่หลายๆที่เป็นคนบุญโอ้เจิญเพิ่นอยากได้แต่ว่ามันหึง โอกาสบ่ทันให้ก็มี เอาบัดนี้อาตมากำลังว่าสิอวยลงรถบัสเข้ามาพอดี ทั้งหนึ่งก็ดี เอาบ่เป็นหยัง จ้าพี่น้องญาติโยมเฮาเด้อ ใน มื้อนี้อาตมา ฝ้าวในจักหน่อยพอออกมาวิทย์แล้ว สร้างเพิ่นเข้ามาตรวจวิทยุเพิ่นเข้ามา งานแก้ไขเทคนิคให้กับเจ้าหน้าที่ทาง การเพิ่นกสิมาเคลียร์อีหยังให้ล่ะ ก็เลยได้สิได้เทศก่อนได้กลับก่อน เฮาก็ขออนุโมทนาเด้อพี่น้องผู้เฮามาซอยร่วมด้วยช่วยบุญงานการกุศลอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้พระอธิการคูณปัญญาวุฒโธ เพราะว่ากะ บุญเล็กๆน้อยๆก็ประมาทบ่ได้เอาส่งไปให้เพิ่น มาทำแสดงออกบุญนั้นจะสะท้อนย้อนกลับมาหาเฮาในมื้อนี้สิ่งใดที่เป็นบุญสิ่งใดที่เป็นคุณ สิ่งใดที่เป็นเหมือนกันกับดอกไม้อันบริสุทธิ์ยกเข้ามาเป็นเครื่องสักการะบูชาน้อมส่งดวงจิตวิญญาณของหลวงตาคูณให้เพิ่นมีสุคติภพ หากว่าเพิ่นตกทุกข์ยากลำบากกุศลเฮาก็เป็นส่วนหนึ่งเคยส่งจังหันจังเพนมื้อนี้ขอมาส่งบุญในส่วนที่เฮามีให้หลวงปู่ได้พ้นจากความทุกข์เขามีความสุขขอให้สุขยิ่งๆขึ้นไป พร้อมกันนี้ก็ขอให้บุญกุศลเหล่านี้ จงเป็นพลวปัจจัยให้พวกเฮาเราท่านทั้งหลายมีความสุขความเจริญมีอายุมั่นขวัญยืนสร้างคุณงามความดีบำเพ็ญต่อไปเป็นกำลังสำคัญในพระพุทธศาสนาซอยเหลือเกื้อกูลหนุนกิจของสงฆ์งานของวัดวาศาสนารวมด้วยช่วยกันตลอดไป ขอความสุขสมปรารถนาจงเป็นของพวกเราและท่านทั้งหลายทุกท่านทุกคนเทอญ